อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอะไรกัน ตั้งสติก่อน เป็นอะไรไป
หมดถ้วยหมดพุงเลย
หมดด้วย
หมดอะไร
หมดถ้วยหมดพัน
หมดไส้หมดพุง โถพี่พายเรือ โวยวายเสียงดังเลยเกิดอะไรขึ้นเจออะไรเห็นอะไร
ออก
ฮะ
แลบลิ้น
พูดชัดๆพูดชัดๆ
โบ แมว
สวยเหลือเกิน
แมว แมว
เป็นไงละจีบได้หรือเปล่า
แม่เอาแล้ว หน้าเมียลอยขึ้นมาเต็มป่องเมนเลยไม่กี่
เอ้า
เอาโง่อีกใครล่วงมา โอ้
โธ่
ลุง
หมูทอดกระจายเต็ม
มีแต่ตังค์ไม่ไปซื้อโควุนลุงแกะให้หน่อยดิ เหนื่อยที่ผายเลย
มึงจะซื้อโคแกะลงวุ้นอะไรนะ
โควุนลุงแกะ พรุ่งนี้ตามไปดูเรื่องใหม่กันนะครับ
เรื่องนี้เรื่องใหม่นะจ๊ะไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อน
เรื่อง ได้
เล่นเรื่องอะไรนะ
เรื่องนี้แหละ เราเล่น
พรุ่งนี้กูจะต้องขี้แตกอีกแล้วเหรอ
เตาเตา
เวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณพี่หมูเด้งครับ
เอ้ย
ขอบคุณครับ
สวยเด้ง
เอ้ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ นี่ เขาเรียกว่าแม็กจากใจแม็กยังไงก็ไม่หลุดเพราะแม็กติดกับเนื้อไปด้วย
ครับ ขอบคุณแม่วนิดานะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เวลาสักครู่นะครับ
รีบรับรางวัลรีบเล่นเข้า รถเวทีพรเทพมาจอดรอแล้ว
ไป
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับคณะรางวัลนะครับ ที่มอบให้กับพระเอกศรรามและก็
ขอบคุณนะคะ
น้องเต๋านะครับและก็เด็กเพชรนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอ้ปัดวิวเลย
กับ
คนยังไงเนี่ยดูลิเกเปิดเพลงเนี่ย
ปั่นวิวเพลง
วิว นางเอก
ดูรางวัลดูดิของใครนะครับรางวัลนู้น
ขอบคุณครับ พี่เอ็น
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เรียกน้ำเพชรเรียกดังๆเลย ตาเธอไม่ดี
น้ำเพชร สายตาสั้น
ครับ
ครับ
เป็นพี่ต้อยนะ
ขอบคุณที่มีรางวัลให้กับ
ครับขอบคุณพี่กวางครับ
ศรรามน้ำเพชรน้องเต๋าครับ ไอเบลว่าง รับรอบเดียวแล้วนั่งไปก่อน ขอบคุณครับขอเวลาสักครู่นะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวย โอ๊ย
เป็นอะไร
มันเงียบ เดี๋ยวนึกว่าลิเกเลิกแล้ว
จีบได้หรือเปล่า
ไม่เอาแล้ว
ไม่ได้ครับก็ไม่อยากได้กล้วยครับ
เห็นไหมพี่ให้โอกาสแล้วนะแต่คว้าไว้ไม่ได้เองที่งั้นเราจะขอจีบบ้าง
คว้าไม่อยู่ครับเลอะเกงหมดเลย
หมายถึงอะไร
โอ้แล้วมึงคิดดูให้กูมาถือฟ้าฝืน โอ้โห เดี๋ยวดูของจริงเขาจีบผีโอ้โหแมวแล้ว
พี่เห็นน้อง ต้องชะตา
ใช่ครับ
เสน่หา เสียยิ่ง เหมือนสอนปัก รักยิ่ง แอบมองขวัญมิ่งชะไม
มาเกี่ยวกลางลูกกลางทาง นี้ ยังอย่างหรือนั้น นี่เราเพิ่งเคยพบกัน จะผูกสัมพันธ์มันหมาย
พี่ขอทำความรู้จัก จะขอทัก นะคุณ
นี่พี่ จะมาเกื้อหนุน น้องชอบส่วนบุญรู้ไหม
งั้นพี่จะพา เข้า วัด ให้พระ ท่านสักน้ำมนต์
น้องคงจะร้อนเหลือล้น น้องโดนน้ำมนต์ไม่ได้
งั้นพี่ขอถาม ถึงบ้าน อยู่ที่ไหนกัน อยากลุ่ม
บ้านน้องอยู่ ลึก ใคร ลุม อยู่ ตรงคุ้ม ป่าใหญ่
ผี
หน้าหมู่บ้าน คงมียามพี่จะไปถามหาบังอ่อน
ยามพ่อจะเห่า จะหอน แล้วเปิดกลอนบ้านให้
ยามหอนได้ด้วย
มีเบอร์โทร ไม่นั้น ไว้โทรคุยกัน ดีกว่า
พี่ต้องใช้จิตภาวนา สัญญาณจึงมา หาได้
พี่เริ่มหิวข้าวมืดค่ำ พี่ขอแจ้งความประสงค์
พี่บ้านน้องใส่ ในกระทง แล้วมีคนส่ง เอามาให้
เห็นไหมนี่ขนาดอยู่ในป่าลึกนะ ยังมีบริการเดลิเวอรี่เลย
เดลิเวอรี่
ใส่ในกระทงแล้วส่งมาให้ด้วย
แต่ก่อนใส่กระทงต้องใส่บาตรก่อน
ใช่แล้วก็จุดธูปหนึ่งดอก ถวายเธอ เธอกินข้าวในกระทงนะ
ไม่ดีเหรอ
ไม่ดี ทำไมต้องไปกินในน้ำด้วย
ถ้าพี่อยากคุย กับเจ้า ทำอย่างไรเล่า ช่วยบอก
พี่ต้องจุดธูปหนึ่งดอก น้องขอบอกจำไว้
ถ้าหากพี่ไป
คงไม่ได้กลับ
ถ้าพี่ไปหลับ
คงไม่ ได้ฟื้น
ทำไม พี่ไม่ได้ตื่น
คงไม่มีใครฟื้น สักฝ่าย
พี่อยากอยู่เคียง งามชื่น
มีแต่ ไม่ตื่น กับตาย
พี่ให้นามว่าจะเหมือนไมวรเพี่ไม่คิดไม่ฝัน ว่าจะได้มาเจอดอกไม้ป่างดงามเพียงนี้ น้องสาว หากแม้ว่าเจ้าไม่รังเกียจพี่ พี่จะรับเจ้า ไปอยู่ที่เรือนของพี่ และจะยกย่องเจ้าเหนือทาสีทาสา เจ้าจะอยู่อย่างสุขสบาย ดีกว่าต้องมาใช้ชีวิตอยู่กลางป่าลึกแบบนี้ ไปกับพี่เถอะนะ แม่คุณของพี่
โถ พ่อคุณของแม่
เฮ้ย
อะไรวะ
ผีอำ
อีอำไหนอะ
อำว่าแม่
เขียว
เจ้าคงไม่รู้ว่าจะตอบโต้พี่อย่างไร แต่ว่า ไม่เป็นไร สิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรพี่จะไม่ถือโทษโกรธเจ้าก็แล้วกัน ถ้าหากว่าเจ้าไปอยู่ในเรือนของพี่ เรื่องต่างๆขนบธรรมเนียม พี่เนี่ยแหละ จะเป็นคนสอนให้กับเจ้าเอง และเจ้า ก็จะรู้ว่าการที่เจ้าได้ไปอยู่ในเรือนของพี่ มันดีมากขนาดไหน ไปกับพี่เถอะนะ
อย่านะเอาไว้
นะ
นั่น ผีผลัก
อะไรอย่างไม่เกี่ยวกันเลย ผักเฉย
เมื่อสักครู่นี้เจ้าพูดว่าอะไร คำบางคำ เจ้าไม่ควรพูด นี่เราไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อน เจ้ามาเรียกข้าว่าอไว คำคำนี้ มีเพียงคุณแม่วันทองเพียงผู้เดียวเท่านั้น ที่จะเรียกข้าแบบนี้ได้ ส่วนเจ้าเป็นหญิง อย่าพูดคำนี้ให้พี่ได้ยินอีก แต่ไม่เป็นไร พี่จะให้อภัยเจ้า ถ้าหากว่าเจ้า ให้พี่ได้หอมแก้มเพื่อเป็นการมัดจำ และพี่จะพาเจ้า ไปอยู่ในเรือนของพี่จำเนิดไวยวรนาถนะจ๊ะ
หยุดนะเอาไว้ เอ้ยพรานนั้นนางเปรตสุริกาย แยบคายเชิงดี ไม่มี สอง ที่ลูกชาย ลดเลี้ยวเกี่ยว ขนอง นางแพทย์ ยงให้กอง พนม ไพร ร้องว่า ไว้ไว้ พระไวย ลูก มาดูถูก แม่เล่นก็เป็น ได้ ลูกหลัง ลูกหน้า แล้วว่าไป แม่ ใส คือเป็น ซึ่งมา ดา แม่คือ วันทอง ที่ต้องโทษ พระองค์โกรธ ตรัสใช้ ให้ไปฆ่า ตายไป ใจยังผูก ด้วยลูกยา แม่มา หวังจะบอก ซึ่งร้ายดี อัน ซึ่งตัวเจ้า จะไปทับ ศึกนี้ คงจะยับ ดับเป็นผี ศึกร้ายหนักหนา สง่ามี จงรอรี อย่าหอง เข้าหักหาน ว่าพลางสูญหาย ไปตามเพศกลับเป็นเปรตสูงเยี่ยม เทียมสวรรค์ วันทองกลายร่างกับเอ้ยหายวับพลันเข้ากลางกัน ขัดขวาง ทางพระไวย ไม่เชื่อแม่ใช่ไหมลูก
อย่า ว่าอย่า
คุณแม่ คุณแม่
ไว้ แม่เองลูก แม่ไม่อยากให้ลูก ต้องเห็นแม่ในร่างนี้
แม่
ไว้เอ้ย แม่ทรมานเหลือเกินลูก ที่แม่มา หมายจะบอกกับลูก ว่าศึกครั้งนี้ ลูกจะไปไม่ได้
คุณแม่
เพราะศึกครั้งนี้ พ่อ
อีวันทอง มึงกล้าดีอย่างไร หนีกูขึ้นมาจากขุมนรก
คุณแม่
มึงต้องกลับไปชดใช้เวรใช้กรรม ใต้ฐานเทวทัตณ บัดนี้ อีวันทอง อีวันทอง
คุณแม่ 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 ลูกขอโทษ คุณแม่ ลูกขอโทษ พระคุณ ล้ำฟ้า มารดาของลูก คุณแม่ เห็นแม่ลูกเป็นทุกข์ สถาน แม่กลายเป็นเปรตเพราะเหตุการณ์นั้น ผู้คนโจทย์ค้าน ทั่วถิ่น แม่ยังรักลูก มากหลาย ถึงแม่ แม่ตายยังห่วง ลูกลายใจ ผิดใหญ่หลวง ตายแล้วยังห่วง ไม่สิ้น เมื่อยามแม่อยู่ ก็ดูแล ตายแล้วเพิ่งเห็น แก่เหตุการณ์ ลูกกลับมาลืม แม่ท่าน คิดแล้วใจหวั่นทวิน ลูกเหมือนคน เนรคุณ ไม่เคยสร้างบุญ ให้แม่ แม่รับกรรม ย่ำแย่ เพราะเพียงกระแส ผิดศีล ลูกเหมือนคน ใจดำ มีเวรกรรม ติดตน เห็นแม่มาหาย ล่องหน ลูกเหมือนคน ใจหิน ใจลูกทั้งหยาบ บาปย้ำ ไม่เคย กรวดน้ำ ให้กิน แม่ลูกขอโทษ เองแม่
สร้างความเสียใจให้กับ จมื่นวัยวรนาถ
แม่ทัพ
ไปกันเถอะพระไวย
อย่าเพิ่งเสียอกเสียใจไปเลย ยังไงเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป ตอนนี้กองกำลังของเราพร้อมแล้วครับ
ไว้ลูกชนะศึกกลับมา และลูกจะสร้างบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่วันทองนะครับ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
สั่งทหารเคลื่อนทัพ
ได้ขอรับท่านแม่ทัพ